ท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับทาง AUTO LIFT TECH ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอระบบ interface ภายในรถยนต์นะครับซึ่งเป็นระบบ interface Android นะครับนี่คือกล่อง interface Android ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารถยุโรปหลาย ๆ รุ่นนะครับไม่มีระบบปฏิบัติการนี้นะครับเราสามารถใส่กล่องตัวนี้เข้าไปเพื่อสามารถให้จอเดิมของรถเนี่ยเล่นระบบ interface ในรถยนต์ได้นะครับที่สำคัญตัวกล่อง interface Android ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มกล่อง TV Tuner เข้าไปได้นะครับซึ่งคันนี้เป็นรถ Mercedes-Benz GLS 350d นะครับคันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะมีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็คือ TV Tuner นะครับของ Asuka เราสามารถดูทีวีในรถยนต์ได้เลยนะครับแล้วต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ครับ TV Tuner ของ Asuka ตัวนี้มีความเขาเรียกว่าความชัดของสัญญาณที่ชัดมากๆนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือในเมืองใหญ่ๆเนี่ยไม่มีการกระตุกแน่นอนนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับรถคันนี้ก็คือการติดตั้งระบบเครื่องเสียง Focal แบบเต็มรูปแบบนะครับเป็นของ Utopia นะครับเป็นรุ่นสูงสุดของ Focal เลยเป็น Utopia แล้วก็มีการใส่ตัว processor นะครับเป็น processor ของ Musway นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เรามาดูระบบเครื่องเสียงของคันนี้ก่อนนะครับคันนี้เนี่ยเราได้ติดตั้งชุดลำโพงนะครับเป็นของ Utopia เป็นรุ่น Utopia M ของ Focal นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของทาง Focal เลยตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้ทั้งหมด2คู่นะครับคู่หน้านะครับแล้วก็คู่หลัง พร้อมกับ tweeter นะครับเป็นรุ่น K Series ของทาง Focal เลยในส่วนของ center นะครับก็จะใช้1ตัวนะครับเป็นขนาด 3.5 นิ้วเหมือนกันเลยเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับว่านี่คือลำโพงเดิมที่ถอดออกมาจากรถนะครับเป็นของ Burmester เลย Burmester เนี่ยจะเป็นลำโพงตัวท็อปของทางเบนซ์ละ ก็ยังเป็นแค่วัสดุธรรมดานะครับเป็นกระดาษธรรมดานี่เองแล้วก็เป็นแม่เหล็กธรรมดา เมื่อเทียบกับทางลำโพงใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยเป็นยูโทเปียเห็นไหมครับ วัสดุที่ใช้นะครับเทคโนโลยีสูงสุดและเป็นซีรีส์ที่สูงที่สุดของทาง Focal แล้วครับ Utopia M นะครับ ดูแม่เหล็กนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนกับลำโพงทั่วไปที่ขายกันนะครับสังเกตตัวของแม่เหล็กแล้วก็ตัวของแผง ตัวด้านหน้านะครับหน้าของวัสดุตัวนี้นะครับจะไม่เหมือนกัน ต่อมานะครับระบบตัวนี้เนี่ยก็จะมีการติดตั้งตัว processor นะครับเป็น processor ที่มีแอมในตัวของ Musway ตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด8 Channel นะครับ ตัวนี้นะครับ8 Channel พร้อมแอมแล้วก็เป็น 10 Channel DSP ด้วย ตัวนี้ก็จะทำให้เวทีของเสียงเขาเรียกว่าองค์ประกอบของ sound เนี่ยได้ครบรายละเอียดของเพลงได้ครบมากขึ้นนะครับ พร้อมกับมันมีแอมในตัวเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเพลงเนี่ยมีความแน่นมีความอิ่มมากขึ้น ต่อมานะครับ ตัวนี้ได้มีการติดตั้งตัวระบบ interface Android ตรงรุ่นนะครับของ Mercedes-Benz เลย แล้วก็มีการเพิ่มกล่อง TV Tuner ของ Asuka 700 นะครับเป็น Tuner ที่ชัดที่สุดแล้วที่แต่เราขายมานะครับแล้วก็มีการติดตั้งกล้อง ThinkWare นะครับ เป็นแบบหน้าหลัง ซึ่งมาที่ AUTO LIFT TECH ก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ